กติการอบที่สองโดดดิ่งทิ้งดวงงงงงงในเกมนี้เราจะวัดดวงกับการโดดบันจี้จัมป์ครับซึ่งอย่างที่รู้ว่าใครดวงอ่อนต้องโดดบันจี้จัมป์ซึ่งทั้งสามได้รับเชิญไม่มีใครสันทัดการเล่นบันจี้จัมป์เลยครับและที่สำคัญกลัวกันทุกคนครับถ้าอยากรู้ว่าใครกลัวที่สุดผมบอกได้เลยว่าไอ้น้าหนวดนี่แหละครับมันกลัวที่สุดครับก่อนอื่นครับเพื่อความเร้าใจเรามีเกมเพื่อค้นหาคนดวงดีที่สุดในเกมนี้เพื่อให้ทั้งสองคนไปเฉือนกันว่าใครต้องโดดบันจี้จัมป์โดยมาวัดดวงกับรองเท้า Kito keyboard นี่เอง
ในรอบนี้เราจะมาร่วมสนุกกับรองเท้า Kito keyboard นะครับก็เรียกได้ว่ามีหกสีหกแบบสวยงามนี่มาพัทยาบรรยากาศเมืองท่องเที่ยวอย่างนี้ก็สวมใส่กันสบายเลยว่าอย่างนั้นรายการของเรา เสี่ยงดวงเลือกรองเท้าสองคนแรกที่พลาดต้องไปลุ้นหาคนดวงแย่
มาวัดดวงกันริมทะเลแบบนี้ต้องเปลี่ยนใส่รองเท้าสบายๆสีสันสดใสและลวดลายสุดเท่แบบ keyboard ของรองเท้า Kito นะครับซึ่งการวัดดวงทั้งสามคนนี้ก็ต้องเลือกรองเท้า Kito หกข้างหกสีปล่อยลงมาจากกระเช้าความสูงกว่า ยี่สิบ เมตรโดยรองเท้าทั้งหกข้างจะผูกติดกับเชือกบันจี้จัมป์ไว้ปล่อยลงมาก็จะเด้งไม่ตกถึงพื้นแต่จะมีเพียงสองข้างเท่านั้นที่ทีมงานไม่ได้ผูกปลายเชือกเอาไว้เรียกว่าปล่อยลงมานี่หล่นตบถึงพื้นเลยผู้แข่งขันผลัดกันเลือกครับใครเจอรองเท้าข้างที่ไม่ได้ผูกเชือกต้องไปเดินกันต่อไปในรอบต่อไปครับส่วนคนที่เลือกไม่พลาดเลยคนนั้นได้เป็นสุดยอดคนดวงดีในเกมนี้และรอดพ้นจากการโดดบันจี้จัมป์แน่นอนอ่ะไปดูกันเลย
และนี่คือหมายเลขเฉลยสองข้างที่เป็นหมายเลขของรองเท้าที่มันจะร่วงลงน้ำเอ็มไม่ได้เลือกก่อนแล้วก็อุ๋ยแล้วก็ต้อง พยายามหารองเท้าที่ไม่หล่นน้ำให้เจอ ถือว่าปลอดภัยมาก เอ็มครับหนึ่งถึงหกเลือกเลยครับ
ห้าครับ
ทำไมเลือกหมายเลขห้าครับ
สีชมพูครับน่ารักดี
เดี๋ยวผมส่งสัญญาณให้รองเท้าข้างบนมันโดดลงมาก่อนตุ๊ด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 อ่ะลงมาได้เลย
จะบ้าเหรอรองเท้าไม่ใช่โทรศัพท์นี่เห็นมีปุ่ม keyboard ก็เล่นไปเรื่อย
หนึ่ง สอง สาม
ไปแล้วครับคุณผู้ชม วืดอย่าถึงพื้นโอ้โห ปลิววืดกระแทกน้ำดังแอ๊กเลยทีเดียว คนเลือกนี่ยิ่งหนักกว่ารองเท้าครับทรุดลงไปกองกับพื้นเลยเพราะว่า
นั่นหมายความว่าตอนนี้คุณเป็นแคนดิเดตที่จะได้โดดบันจี้จัมป์ลงมา
หน้าตา
หมายเลขห้า
และเอ็มคนดวงอ่อนในเกมที่แล้วนี่ก็เลือกพลาดเป็นคนแรกนะครับโอ้โหทั้งที่วันนี้ถูกทักว่าน่าจะเป็นคนดวงดีที่สุดสงสัยเพราะไปลูบเป้าพี่ไมเคิลครับทำให้เกิดอาการอัปมงคลครับของที่มีนั้นเสื่อมไปอีกคนจะต้องไปดวลหนีตายจากการโดดบันจี้จัมป์จะเป็นใครต้องไปดูกันครับ
แล้วผมเอาอันใกล้น้ำเบอร์หนึ่งแล้วกันครับ
เบอร์หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมส่งสัญญาณก่อน ปี๊ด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 
มาดูครับเบอร์หนึ่งครับ
หนึ่ง สอง
ไปแล้วครับเบอร์หนึ่งครับคุณผู้ชม
สาม
ตก
มาหล่นไหมหล่นไหม
ตกน้ำไหม
โอ้
แม่ ไม่ลงน้ำครับ
เฮ้ยดู happy นะ
นิดหน่อยครับจริงๆผมอยากโดนนะแม่
ทำไมมันเป็นพูดดีไปเถอะ
ตุ๊บตุ๊บเลยว่ะ ขอเข้าห้องน้ำอะไรไหม
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิมันยังไม่จบยังไม่จบใจใจเย็นก่อน มา
เหมือนกันแหละ
เบอร์สองนะ
ทำไมเลือกเบอร์สองครับ
มันใกล้ตัวนะอาจจะดีขึ้นเหมือนอุ๋ยก็ได้ครับ
เบอร์สองนะครับเป็น Kito keyboard สีแดงครับ หนึ่ง สอง มา หล่นไหมหล่นไหม
โอ้โหมันยาวขึ้นเรื่อยๆให้เอาโหแม่เกือบ
โอ้โห ไม่หล่นเอาแล้วไงเลือกเลย
เบอร์หกครับ
ทำไมนะครับ
ใกล้ตัวผมครับตอนนี้
กี
จะสวยไหมเนี่ย
Kito keyboard เบอร์หกครับ
เบอร์หกครับคุณผู้ชมดูครับ
มาแล้ วมาแล้ว
ถ้าหล่นแล้วก็ถ้าหล่นแล้วก็ แม่
โอ้
ยังมีดวงครับเหลือสองคู่สุดท้ายครับโต้งจะได้เลือกถ้าโต้งเลือกถูกครับจะได้เป็นคนดวงดีที่สุดในเกมนี้และอุ๋ยต้องไปลุ้นดวงกับเอ็มอีกทีครับแต่ถ้าเลือกผิดอุ๋ยเป็นคนดวงดีที่สุดทันทีครับมาดูกัน
กลัว อารมณ์ตอนนี้คือคุณแบบว่าไม่โอเคที่สุดอะ ชีวิตไม่เคยต้องจ้องรองเท้าแตะนะ
เอาละครับคุณผู้ชมเพราะว่าการทำโทษนั้นมันสุดหวาดเสียวเหลือเกินคือบันจี้จัมป์ครับ
เอาสีตัวเองครับพี่
สีอะไร
สีนี้
สีเขียวเอานะครับตัดสินด้วย Kito keyboard ข้างสีฟ้าอ่อนนี่นะครับ ตุ๊ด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  มาแล้
ลงน้ำไหมมันยาวเหลือเกินมันยาวเหลือเกินเอา
ว
โอ้โห ตายแล้วครับ
เฮ้ยเอา
อันนี้คืออะไรครับอันนี้คือปล่อยหรืออะไรครับ
หลุด
เดี๋ยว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 
ว่าเป็นเบอร์สีหรือเปล่าทำไมมันหลุดอ่ะเปิดมาเป็น เป็น เบอร์สี่
แหมเชือกมันเพิ่งจะหลุดครับโอ้โห
โอ้
เรียกว่าปลายเชือกติดอยู่นิดเดียวครับแม่ทำให้อุ๋ยออกอาการผวาเลยทีเดียวครับแต่เมื่อรู้ว่าต้องเลือกพลาดแล้วก็ตัวเองรอดก็ดีใจสุดๆแบบนี้แหละครับสรุปว่าอุ๋ยเป็นคนที่ดวงดีที่สุดในเกมนี้นะครับส่วนเอ็มและโต้งนะครับก็ต้องไปลุ้นดวงกันเพื่อค้นหาคนดวงอ่อนที่จะต้องโดดบันจี้จัมป์ของเราโอ้โหแค่เห็นก็ลมจะใส่แล้ว
ไม่มั่นใจแล้วครับ <laughs> ห้าสิบห้าสิบไปหมดเลยครับตอนนี้
แต่วิธีการวัดดวงของทั้งสองคนก็คือ
สลับกันเสียบ คนละมีดคนละมีด ตุ๊กตาโจรสลัดมันบึ๋งออกมาอย่างนี้แน่นอน คุณจะต้องเป็นคนโดน แน่นอน โดนโดดสยิวบันจี้จัมป์ของเรานี่แหละครับ
อย่างที่บอกครับถ้าการต้องโดนมันเร้าใจเล่นอะไรก็ลุ้นครับเราต้องให้ทั้งสองคนมาลุ้นกับการเสียบถังโจรสลัดนี่แหละครับกติกาง่ายๆคือผลัดกันเสียบไปเรื่อยๆใครเสียบแล้วโจรสลัดเด้งดึงออกมาเป็นคนดวงอ่อนแล้วต้องโดดบันจี้จัมป์ทันทีเอาละครับมาลุ้นกันเลยครับ
ให้เพื่อนก่อนเลยเปอร์เซ็นต์ในการชึกเดียวเด้งก็มีอยู่ไม่น้อยไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเสียบดีๆ
ดึงเลยนะดึงเลยนะ
ดึง โอเคผลละหมัด
บีบใจแล้วกัน
เอาเฮมาเฮ
เทียบเอ้ยโอ้ ใจเย็นๆใจเย็นๆดึงไหม
ดึง
ต้องโอ้โห เอาละ เอาครับ
ลุ้นกัน
ไม่อยากลุ้นนาน
ลุ้นกันทุกวินาที
ถึงแล้วนะ
ดึง
พลาดผมบอกได้เลยว่า
ไม่ไม่เข้ามั่ว
อย่าได้พลาด
เสียบมิดมิดมิดด้ามมิดด้าม
โอ้โหไกลเข้ามารูเริ่มเหลือน้อยลง โอ้โหเอาละครับคุณผู้ชมมาแย่นะครับ โอ้โห ดูดิครับคุณผู้ชมครับมันเด้งใส่หน้าแบบนี้ครับโอ้โห
เอาละไง
หายละ
โอ้โห
แม่ ผมเลยอยากเจอคุณหมอดูแสนสวยกลับมาอีกครั้งจริงๆครับ
ตอนนั้นในเกมนี้เอ็มก็เป็นคนโดน
แย่แล้วครับคุณผู้ชมอย่าเรียกว่างานเข้าเลยเรียกว่าสร้างงานกันเลยดีกว่าครับ และคนดวงอ่อนที่สุดในเกมนี้ก็คือเอ็มนั่นเองนะครับด้วยผลในการลูบเป้าพี่ไมเคิลครับส่งผลให้เอ็มเนี่ยต้องโดนถึงสองครั้งกันเลยทีเดียวครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณใหม่ Kito keyboard เท่ล้ำไม่ซ้ำใครจาก Kito ที่สนับสนุนกติกากวนๆในเกมนี้ด้วยนะครับ